สวัสดีค่ะ
ว้ายเสียงน่ารักน่าชังใครเอ่ย
มาแล้วเดี๋ยวขอเปิดเสียงดังนิดนึง ผิดที่
ชื่ออะไรคะ
ฟ้าก็ได้ค่ะ
น้องฟ้าอ่ะหนูส่งคำถามมาบอกว่ามหาลัยมีคัดกิจกรรมเยอะคนที่ไม่ผ่านก็จะ fail ใช่ไหมจะจัดการกับความรู้สึก fail หรือ self-doubt หรือสงสัยในตัวเองยังไงถูกไหมลูก
อืม
ใช่ค่ะ
หนูไปคัดอะไรมาไหนเล่าให้ฟังสิ
คือจริงๆมันเป็นสิ่งที่หนูแบบรู้สึกว่าตัวเองอะ overcome มันได้นานแล้ว แต่ว่าด้วยยอดผู้ติดตามหรือว่าด้วยหลายๆอย่างไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีเสียงที่ดังพอจะแบบ voice เรื่องนี้ก็เลยแบบอยากช่วย
อุ้ยน่ารักมากเลย
อยากให้เราเป็นกระบอกเสียงให้
แล้วคืออาการเพื่อนเป็นไงเวลาเขาไปคัดกิจกรรมแล้วอาการเขาเป็นไง
ใช้คำว่าแบบ self-doubt ละกันค่ะแบบว่าเขาต่อให้เขาจะรู้ว่ามันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ไม่เก่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้น
เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเราทำไมยังไม่ได้อีกนะทั้งที่รู้สึกว่าเต็มที่แล้วหรือทั้งที่รู้สึกว่างานนี้เหมาะกับเรามากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรื่องเนี้ยคันปากนะ
ปกตินะ
อืม
อ่า
ใครไม่เคยสงสัยในตัวเองมั่ง
สงสัยทุกคน
ทุกคนคนที่ลงมือทำอ่ะสงสัยทุกคนคนที่ไม่ลงมือทำอ่ะก็ไม่สงสัยอะไรหรอกเพราะไม่รู้จะไปเริ่มสงสัยตรงไหน
อืม
นะคะอย่างนี้ลูกน้องฟ้าเวลาที่เราเกิดภาวะ self-doubt หรือสงสัยในตัวเองข้อที่1บอกก่อนว่าเป็นเรื่องปกติข้อที่2เวลาที่เราเกิดความสงสัยในตัวเองตกลงเราเก่งหรือเปล่าเรากลับมาถามตัวเองอะไรคือนิยามของคำว่าเก่งวะการถูกเลือกเหรอวะที่แปลว่าเก่ง
อืม
แปลว่านักแสดงที่เขาไปออดิชั่นเป็น100คนแล้วเขาเอาบทเดียวแปลว่า99คนคือคนไม่เก่งเหรอฉะนั้นนะคะมันมีเหตุและผลเหตุและปัจจัยอะสาเหตุอะที่จะทำให้เราได้รับสิ่งที่เราต้องการอะมากมายเหลือเกินอะสมมติไปออดิชั่นคุณลูกแก้วเลือกคนหนึ่งคนมาเป็นนักแสดงจากเหตุผลอะไรบ้าง
อืม อันแรกคือตรงตาม brief character
อืม
บางคนอาจจะหน้าดีก็ได้ หรือบางคนอุ้ยคนนี้เก่งมาก แต่ว่ามันไม่ตรง
อืม
brief อะก็ไม่รู้จะส่งต่อยังไง
อืม
หรือว่าอย่างล่าสุดปั๊บทำ casting ละครเวทีค่ะแล้วก็อุ๊ยหลายคนนะเก่งมากคือเรามานั่งตีกับผู้กำกับว่าจะเอาใครดีเพราะว่า
เออ เออ
ทุกคนนะเก่งหมดเลยแล้วสุดท้ายมันเป็นเรื่องของเคมี
ใช่ใช่คือมันเป็นเรื่องของเวลาโอกาสอะไรเหมาะกับเราแต่ถ้าเราเอาใจมาวางที่เหตุอะแทนที่จะไปไว้ที่ผลซึ่งมันเป็นปกตินะว่าเราก็จะหวังผลอยู่แล้วแหละเราไปออดิชั่นเราก็อยากได้เนาะแต่เมื่อมันไม่ได้ก็คือแค่ไม่ได้ก็รู้เสียใจก็เสียใจไปเลยก็น้อยใจเสียใจหมายถึงว่าไม่ต้องน้อยใจคือเสียใจได้ก็มันผิดหวังอะเป็นเรื่องปกติแล้วความเสียใจมันก็จะหายไปแต่เป้าหมายที่เรากำลังจะเดินไปข้างหน้ามันยังคงอยู่นะ
อืม อืม
ถูกป่ะสมัยเรียนเนี่ย
อืมค่ะ
นานนิดนึงขอจูนแป๊บ
อืมหนูน่าจะยังอยู่ชาติที่แล้วอยู่
ครู ใช่ มึงยังไม่ตายจากชาติที่แล้วนะคะแต่ก่อนครูก็ออดิชั่นนะแล้วถ้าเมื่อไรนะคะหวังเยอะจะพยายามเยอะเวอร์
อืม
อืม
แล้วก็จะไม่ค่อยได้แต่เมื่อไหร่นะที่ครูไปทำแล้วครูสนุกในการออดิชั่นครูจำได้เลยตอนนั้นโฆษณาดอทอเป็นคลื่นโทรศัพท์ อันหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยให้เป็นเมียขี้บ่น
อืม
เด็กตอนนั้นนี่คือเพิ่งเรียนจบใหม่ๆไม่ได้คิดอะไรเลยสนุกโอ้ยที่เปิดน้ำทิ้งเป็นสระอโนดาตบ้านมึงผลิตน้ำเองหรือไงฮะอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่านอะไรมาตอนเด็กอยากทราบ
มาก
ก็ด่าไปเรื่อยเปื่อย
อืม
ผู้กำกับก็หัวเราะยิ่งหัวเราะยิ่งมันเข้าไปใหญ่เราก็ยิ่งบอก
ได้ใจได้ใจ
ซึ่งงานนั้นอะกลับมาแบบได้ไม่ได้ไม่รู้เลยนะ
อืม
รู้แต่สนุกจังเลยอะตอนทำ
อืม
อืม
สุดท้ายได้
อืม
อืม
ในขณะที่อีกงานหนึ่งโอ้โหตั้งใจมากพยายามเวอร์เลยนะแล้วพอตอนที่ทำไปเขาก็ชอบด้วยนะ
อืม
เขาบอกชอบมากเลยชอบน้องมากเลยโหหวังมากเพราะงานนั้นอะถ้าได้เป็นแสนสุดท้ายเขาโทรมาบอกว่า
อืม
พอดีเขาอยากได้ลุคลูกครึ่ง
อ่าเขาเปลี่ยนบีฟเฉย
เขาอยากได้ลุคแบบลูกครึ่งอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่เรื่องความเก่งไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถมันมีตรงโจทย์เขาไหม
อืม
มันมีเคมีตรงกันไหมอย่างที่ปั๊บบอกฉะนั้นเหตุปัจจัยมันมากมายเกินกว่าที่เราจะมานั่งตัดสินตัวเองอะลูก
อ่า
ใช่คือครูอยากให้มองว่ามันเป็นการวิ่งมาราธอน
อืม
ตอนสมัยมัธยมมหาลัยครูโดนปฏิเสธบ่อยมากนะ แม้ว่าสมมติอย่างช่วงเรียนนิเทศจุฬา
อืม
ก็ปีหนึ่งปีสองยังออดิชั่นไม่ติด แต่สุดท้ายอ่ะวันนี้ผ่านมาเป็น10 ปีเราได้ยืน ในเป้าหมายของเราที่เราต้องการดังนั้นให้มองเป็นวิ่งมาราธอนเนาะ
อืม
ใช่น้องฟ้าฟังแล้วเขารู้สึกไงมั่งลูก
เอ้ยรู้สึกดีค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้แบบหลายคนที่เจออยู่แบบว่าเห็นภาพกับสิ่งนี้มากขึ้นเพราะว่าหนูก็พวกคุณครูเลยว่ามันน่าจะมีแบบหลายปัจจัยจริงๆไม่ใช่แค่เราหรอก
อ่า อืม ตอนเราเรียนนิเทศเราก็เคย fail จากการแบบเรื่องละครนิเทศเนาะซึ่งตอนนั้นเราว่าเราเป้าหมายชัดแต่จริงๆเป้าหมายเราตั้งตอนนั้นมันคือฉันอยากถูกเลือกจากเพื่อนๆฉันอยากถูกยอมรับพอเราเป้าหมายตัวเองไป base on คนอื่นปุ๊บ
ไปเบสออนผลที่เราควบคุมไม่ได้
เออเหอะ ใช่มันก็นอยเลยแต่พอเราเรียนจบมาเราย้ายโฟกัสว่าเอ้ยเราอยากทำอาชีพที่สร้างประโยชน์ให้ผู้คนได้
แล้วเราควบคุมมันได้โดยการพัฒนาตัวเอง
แล้วเราก็คุมได้ใช่แล้วพอเราสามารถทำได้มันก็ได้ทุกอย่างค่อยๆเข้ามาเอง
ใช่นะงั้นบอกเพื่อนเรานะลูกฟ้าโฟกัสที่เหตุไม่ใช่โฟกัสที่ผลแล้วเดี๋ยวสุดท้ายผลจะมาหาเราเองโอเคนะคะ
อย่างเงี้ยอืม จริง
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะฟ้าเป็นกัลยาณมิตรของเพื่อนจริงๆเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
เลิศ